เย่สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงกีตาร์ Kazuki นี่ครับ Kazuki ตัวนี้เป็นรุ่น KOV นะครับ 392 H/BK ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Facebook ราคาไม่แพงนะครับตอนนั้นหลายปีมาแล้วนะครับ Kazuki นี่เพิ่งมาขาย ใหม่ๆเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับแล้วก็มีพ่อค้าใน Facebook เข้ามาขายผมก็เห็น มันสวยดี <laughs> เนี่ยดูจากรูปทรง ดู เป็นปกติเหมือนทรงเหมือนกีตาร์แจ๊สแจ๊สหน่อยนะครับกีตาร์ archtop นะครับ มีหางปลาอะไรก็ซื้อมา เอาไม้เอาอะไรแล้วก็มาโมแต่ว่าไม่ได้โมนะครับซื้อมานะครับ เป็นหางปลารอยสาย นี่รอยต่อคอข้างหลังเป็น น่าจะเป็นพลาสติก อะไรสักอย่างนะครับ คือ ทำแรงบันดาลใจมาจากโอเวชั่นอะไรประมาณนั้นนะครับคอก็ นี่ครับหลายชิ้นหน่อย น่าจะเป็นคออย่างอื่นแล้วก็เอามาเสริมไม้ตัวนี้นะครับให้มันเต็ม เห็นรอย นะเครื่องบินมาพอดี เห็นรอยตรงนี้ต่อตรงนี้นะครับเป็นปกติ นะครับ ลูกบิดทั่วไป ก็สมราคาเขาครับ คุณภาพกับราคา ตอนนั้นซื้อมาคนขายเขาถามว่าจะติดภาพไฟฟ้ามาเลยไหมผมก็เลยว่าใส่มาเลยก็แล้วกันให้พี่เขาใส่มาให้แล้วก็ ใส่มาก็ได้แบบ Fishman ถูกๆมา ตอนนั้นน่าจะหลายร้อยหน่อยนะครับ 600-700 มันให้เขาใส่ มาเลยอย่างเงี้ยครับเราก็คิดว่ามาถึงก็พร้อมใช้งาน ทุกวันนี้ก็ ใส่มาก็ยัง tuner ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ เนี่ยครับก็ถือว่า สมราคา นะครับ ทุกอย่างน่าจะเป็นแบบอะไรจีนแต่สายนี่มันสายเดิมเลยนะผมไม่ได้เปลี่ยนเลย เพราะว่าไม่ได้ใช้ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ นะครับถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับอะไร ไม่ค่อยได้ใช้นี่อย่าไปซื้อมากีตาร์ยิงลายเลย เดี๋ยวจะมากองไว้นะครับแต่ผมมันมีทางออกไงบางทีก็ เอา เก็บไว้นะครับเอาไว้ให้นักเรียนหรือว่าเป็นตัวอย่างเนี่ยนี่ก็พอได้มารีวิวบ้าง นะครับพวก นัดพวกอะไรก็เป็น อะไรของจีนหมดนะครับ เนี่ยหาง saddle ก็จะเป็นแบบนี้ นี่มีหางปลา ครับเอาไว้ร้อยสาย เนี่ยครับ มี F hole เนี่ยเขาเรียก F hole เพราะมันเป็นเหมือนตัว F นะเนี่ยเขาเรียก F hole นะครับเผื่อหลายคนยังไม่รู้ ตัวนี้เขาจะมีกล่องเสียงตัวนี้อีกที ครับถ้าเป็นทรงแจ๊สเป็นกีตาร์กีตาร์แจ๊สเนี่ยเขาก็จะมี พิกอัพติดตัวนี้มี volume นะครับแต่ตัวนี้เหมือน ทำดีไซน์มาครับ เฟดเหมือนแบบเฟดทองเหลืองครับถูกๆเล่นแล้วรูดมีติดมือหน่อย <laughs> นะครับเป็นปกติ ก็ถือว่า คุ้มราคาเขาครับผมซื้อมาประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,000 อะไรประมาณนั้นรวม PM เปโซนี่ก็ตกอยู่ 2,000 กว่าบาทเท่าที่จำได้ เสียงมันก็จะเป็น ไปตามรูปทรงที่เขาเป็นเพราะเนื่องมาจากกีตาร์เนี่ยมันต้องประกอบมาด้วยวัสดุที่ทำมา รวมๆกันให้มันเกิดกล่องเสียงขึ้นมา แล้วก็ เอามารวมกันดีดปุ๊บ สั่นสะเทือนเข้าไปตัวนี้สะท้อนเสียงออกมาจากรูอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้ทรงก็เป็นมาอย่างนี้เสียงก็ได้อย่างนี้แต่จะให้ไปเสียงเลิศเลอเหมือน กีตาร์ แบบราคาแพงๆก็เป็นไปไม่ได้ มันจะเห็นชัดๆก็ ตอนที่เราเล่นกีตาร์หลักพันแล้วโดดไปหลักหมื่นเลยนะพวกนี้จะเห็นชัด นะครับเดี๋ยวนี้กีตาร์เยอะมากเลยผมมีกีตาร์ถูกๆเยอะมากแต่ก็ต้องซื้อมาเวลาดูในรูปมันจะสวยนะครับมันตัวนี้เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ผิดหวังนะครับก็โอเค เสียงมันก็ได้ของมันอยู่แค่นี้นะครับตราบใดที่มันมีตัวเดียวใน วิดีโอมันก็จะเป็นกีตาร์ที่เสียงดีที่สุดในวิดีโอนี้ นะครับ โดยเนื้องานรวมๆก็เหมือนผมบอกครับสมราคาตอนนั้นเขาทำมาใหม่ๆเรื่องงานก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เรายังมีตอนซื้อมามีความคาดหวังว่าเผื่อจะได้ไม้แท้ แต่ไม่ใช่นะครับตัวนี้พอเขามีการเจาะ จากช่างมาตอนแรกแล้วเนี่ยนะครับ เจาะเพื่อใส่เปโซใต้นี่พอมีการเจาะปุ๊บเราเห็นชัดเลยว่า มันไม่ใช่ไม้แผ่นเดียวมันเป็นการระบายสีให้มันเกิดลายขึ้นมานะครับเนี่ยครับ มันสะท้อนนิดนึง เกิดลายขึ้นมาที่จริงถ้าเป็นไม้จริงเนี่ยไม้แท้เรามองเราจะเห็นมิติมันซึ่ง คุณลักษณะของไม้นี่มีความสำคัญมากนะครับ พอไปเล่นกีตาร์เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเราจะรู้ว่า สุดท้ายเราก็ต้องคุยหากีตาร์ที่มันดีๆอยู่ดีเพราะว่า มันตอบสนองมือสองคือแล้วมันเป็นเสียงที่มันเข้าหูเป็นความสุขในการเล่นด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ว่ากีตาร์ตัวนี้จะไม่ดีไม่ใช่นะครับมันก็สมราคาของเขา ที่ทำมา เนี่ย เล่นก็ได้ <coughs> ปกติ จอ <laughs> นะครับ กีตาร์ที่มีหางปลาเนี่ยเราไม่ต้องกลัว มันจะยกขึ้นมานะครับ แต่นี่น่าจะสายเบอร์เล็ก นะครับ ปกติถ้ากีตาร์โปร่งผมจะใส่เบอร์12นะครับ อย่างนี้สายติดตัวเข้ามาน่าจะเป็นเบอร์เล็ก ใส่สายใหญ่ๆทันทีปุ๊บคอจะถูกดึงขึ้นมา กีตาร์ลักษณะนี้นะครับแล้วมันก็จะสูงขึ้น สุดท้ายนานๆไปเนี่ยคอมันอาจจะ แข็งแรงที่จะรับสาย <coughs> เบอร์ใหญ่ๆไม่ได้ กีตาร์พวกนี้จะทำเป็นหางปลาเนี่ยคือตูดมันจะไม่ยกเพราะมันถูกดึงจากก้น แต่ถ้าคุณภาพไม่ค่อย work เท่าไหร่การทำงานไม่แน่นเนี่ยวันหน้าเราใส่สายใหญ่ปุ๊บ หางปลากับน็อตเนี่ยมันจะถูกดึงขึ้นมานะครับจนเกิดการเบี้ยวแล้วก็เป็นรูขึ้นมานะครับ อย่างพวกนี้ซื้อมาแล้วก็เขาไม่ไหวที่จะใส่สาย โหดๆเราก็ใส่สายที่มันพอดีให้กับเขามันก็เล่นได้เป็นปกติ มาลองเสียบ Fishman ดูไหม ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า นี่นะครับ โอ้ย ลืมปิดนะครับ พวกนี้มันมี preamp ของมันอยู่แล้วนะครับจากมิกเซอร์ผมนะครับหลายคนก็ แต่งเสียงมาหรือเปล่าคือผมมีความสุขในการอัดเสียงตอนแรกของผมอย่างนี้นะครับผมก็เลยใส่เอฟเฟกต์ไปด้วย ถ้าไม่ใส่เอฟเฟกต์มันก็แห้งอย่างนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับผมก็พูดไปอยู่ในความก้องในหูฟังของตัวเอง ซื้อมายังไม่เคยลอง นี่นะครับถ้าท่านได้ยินเสียงฮัมก็จะติชฮัมเหมือนกันเลย นี่ขนาด ปิด volume ครับเปิดเที่ยง 12 นาฬิกาไว้ตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะปรับซาวไว้แบบแฟลตครับ คือตัวนี้อย่าตกใจนะครับบางทีมันเล่นไปใช้จริงมันอาจจะไม่จีอย่างนี้ โอ้แต่ไม่ใช่นะอันนี้ก็คือฮัมชัดเจนนะ ฮัมอยู่อย่างนี้เลยครับเดี๋ยวผมปิดไมค์นะ มันทำเพราะว่ามันไม่มีกล่าวนะครับเราเนี่ย หายครับนี่เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีกล่าวบ้านผมมันไม่มีกล่าวนะครับไปเล่นที่ร้านบางร้านไม่มีหรือบางร้านอาจจะทำอย่างนี้เลยนะครับอาจจะต้องใช้แบบ ขดลวด สายไฟอะไรสักอย่างหนีบแล้วก็เอาหนีบที่เอวนะครับนี่ก็ช่วยได้นะครับ ฟังกันแบบฮัมๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาขาเกาะไว้นะครับแล้วก็เล่น เดี๋ยวปิดไมค์เลยนะ นะทดลองแล้วเสียงก็เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวดีครับก็คือน่าจะใช้ได้ในระดับหนึ่งสรุปก็ประมาณรวมค่าส่งประมาณ 3,000 ก็เอาไว้ใช้เล่นอะไรได้ ทั่วไปปกตินะครับปล่อยถ้าผมปล่อยออกจากขานี่ผมเอาแตะหัวเข่าไว้นะปลายสายแจ็คเนี่ย มันเลยไม่ห่ำตีทันทีที่ออกมันก็จะห่ำ นะครับ จบก็คือมันก็ใช้ได้ครับ คุณภาพตามราคาเลย นะครับ เล่นออกมาแล้ว กีตาร์เนี่ยมันจะดีเท่าไหร่ ก็ได้นะครับสุดท้ายมันจะอยู่ที่เวลาที่เราเอาไปใช้ ใช้ได้เกิดความคุ้มค่าแค่ไหน นะครับใช้แล้วคนผู้ใช้เนี่ยซื้อไปแล้ว happy ไหมใช้แล้วเล่นแล้ว happy บางทีไม่ได้ใช้อะไรคุ้มค่ามากมายแต่ว่าเป็นความสุขที่ได้ซื้อความสุขที่ได้เล่นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคล นะครับ โดย เนื้องานกับราคาโอเค นะครับสมเหตุสมผล 2,000 กว่าบาทประมาณ 3,000 รวมค่าส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ กีตาร์ก็ใช้ได้ตามสภาพนะครับ แต่มันถึงเวลาเอาไปใช้จริงๆเนี่ย ตัวนี้คงไม่ตอบสนอง 100% เท่ากับกีตาร์ที่มีราคา สูงขึ้นนะครับเอาไว้เล่นแก้ขัดนะครับ ไว้ถ่ายรูปก็ดูยังดูสวยอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับถ่ายมิวสิกวิดีโอเนี่ยกีตาร์แบบ เหมือนกีตาร์แพงๆอะไรประมาณนี้นะครับ พอเราเล่นกีตาร์ถึงจุดหนึ่งแล้วกีตาร์จะเป็น ตัวบอกนะครับว่าเสียงมาจากไหน มือเราทั้งสองมือจะเป็นตัวสั่งว่าเราจะเล่นไปทางไหน เสียงกีตาร์นะครับอยู่กับ ความมโนอยู่กับสมาธิอยู่กับประสบการณ์อยู่กับการฝึกฝนที่ตัวเรามีเนี่ยสุดท้ายเราจะเปล่งเสียงกีตาร์ตัวนั้นออกไป แล้วก็เราก็จะเล่นไปในแบบที่เราชอบเราเป็นต่อไปบางคนผมมาปุ๊บชอบแบบไหนเขาก็จะเล่นแบบนั้นความชินมือครับผมมาปุ๊บก็ตีคอร์ดก็มี นะครับผมมาปุ๊บ บางคนก็ชอบแบบ เนี่ยมันไม่เคยออก เนี่ยครับลองดูครับกีตาร์ถูกกีตาร์แพงก็อยู่ที่เราครับแต่ว่า โดยคุณภาพกีตาร์เนี่ย ราคาเป็นตัวกำหนดแน่นอนนะครับของดี ราคาถูกไม่มีนะครับมีแต่ของสมราคาผมพูดอย่างนี้มากกว่านะครับ ก็ทุกอย่างมีคุณค่าของมันไปตามราคาที่มันเป็นไปเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในกฎของการค้าครับเขาทำมาแค่นี้เขามีต้นทุนอย่างนี้ด้วยวัสดุอย่างนี้ทำให้มันถูกทำให้มันเกิดราคาอย่างนี้ครับกีตาร์แพงๆมันถึงแพงนะครับ พอถึงเวลาจุดหนึ่งเราใช้กีตาร์ถูกกีตาร์แพงเนี่ย มันอยู่ที่ ความเป็นส่วนตัวมากกว่านะครับเอาละครับไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์นะครับสวัสดีครับ